มัวแล้วสองก่อนกูสิห่างเด้
ไม่ได้มึงจะจับกูไม่ยังสิ หยอกกันดีป่านนี่ลูกคือจิโดนะเหือบ่มีลูก
บ่ได้ซีกันโดนแล้วค่ะ บ้านนี้ไม่มีสีกันค่ะ เพื่อนเพื่อนคนที่อยากได้ร้านอ่ะ ไปหาที่อื่นค่ะ ทางนี้ไม่มีค่ะโบมีแล้ว ทางนี้โบมีซีแจ็คเถื่อค่ะ
หนาวเบิดห่มบ่ห่มกันเอาขาพันกันเอาโลดหนาวว่าสั่นได้หลานให้เพื่อนๆ
ไม่เราก็ต้องทำกลางวันไงก็ต้องทำกลางวันจะได้มีแดด อุ่นเด้นี่นะ
ยายทาก็อยากได้หลาน
ไม่เราก็ต้องหาวิธีที่ว่าได้ร้านโดยที่ว่าไม่ได้สีกัน
มันจะเฮ็ดได้ยังไงได้หลานบ่ได้สีกันมันสิได้
เพราะว่าคนนี้ขี้เกียจมาก
ฉันไม่ได้ขี้เกียจ
ขนาดมือสิอยากจะสีกันขี้เกียจขนาดนี้มือลูกออกมาโอ้โหกูหนักเลยค่ะ
มันก่อนไงฉันก็ให้
มอนก่อนไหน
มันก่อนอ่ะปล่อยให้แล้วสีอยู่
ตอนไหน ให้ผู้ใดสี ถ้าค่อยสีค่อยก็ต้องจำให้ได้
ไง นี่สิเบาโผดหลายฉันก็ให้อยู่ไม่ก็สีกันดูกระดอกกระเดี่ยเขาบอกว่าเห็นไหมขนาดหมอวันนัดวันตกไข่ก็แค่วันเดียว
มากก็จริงๆ โอเคอันนั้นสำหรับร้านนึกถึงกูหรือยัง น้ำกูก็ต้องออก ถ้ามึงไม่ให้กูสีนะคืนนี้
ฟ้องเพื่อนใช่ไหมอย่าให้เพื่อนเป็นพยานให้ใช่ปะเธอเคยบอกฉันเธออายุเยอะกว่าฉันเธอรับได้ที่พี่ตุ๊กตาก็จะความรู้สึกก็จะลดน้อยลงฟ้องเพื่อนทำไม
ใช่ จ้ะ รับได้โอ้ของจะไม่อยากใช่ป่ะแล้วแต่มึงแต่กูอยาก เป็นผัวเมียกันจำเป็นสีกันค่ะ
เราอายุ40แล้วเรา
มึงก็ 40แล้วมึงก็ไปกินเด็กทำไม
แล้วเด็กมากินคน40ทำไมตอนคบใหม่ๆนี่โห
ดังคบกูใหม่ๆสีละสีคือกัน กระเฮียกระเฮอเรือค่ะ อยากจะไปอาบน้ำโอ้โหจับฉันแล้วก็สีกัน เข้าห้องน้ำก็จับฉันแล้วก็สีกัน
มันจะดู ดูติ๊กตุ๊ก
สีกันไม่เห็นผิดกฎหมายเลยค่ะทุกวันนี้เราสองคนอยู่ตรงนี้เพราะว่าสีกันคนดียังสีกันอยู่ค่ะเจ้าของ TikTok ก็มาจากสีกันค่ะตอนสมัยก่อน4 ปีที่แล้วค่ะจัดฉัน วัวแล้วสองก่อนกูสิหักดิ
เว้าเรื่องสีกันนี่ล่มออกเลยเนาะ
Watermelon ฉันมาประเทศไทยไอ้คนนี้ไม่ให้โอกาสฉันด้วยเหยียบประเทศไทยปุ๊บเจอคนนี้อยากจะซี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 อย่างเดียวเอ๊ะ
นี่
นี่ยัง
ไม่แน่
ไม่เอาแล้วแต่นี้มึงให้กูฟรีๆกูไม่เอา เบื่อมากค่ะไม่อยากซีค่ะ อยากได้เมียไหมค่ะมึงลองโลด อีห่านี่
ถึงมาต้องมาจับฉันเลยมือนี่
ฉันสาบานเลยนะจับคนนี้ทุกวันว่าเฮ้ยมือเย็นขาเย็นเท้าเย็นนอกจากว่าไม่ได้ฉี่กันก็ได้จับกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะแตก ถ้าเธอจับเฉยๆอ่ะฉันก็ไม่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้มึงจะจับกู มึงสีกู กูเลยแบบมึงจับเดี๋ยวมึงยังสีกู
แต่มึงจะให้กูก็ให้กูซีนะถ้ากูบ่ให้กูซีกูมีโอกาสก็อยากจะซี